สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สังคม ประเทศไทยทุกวันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ พระพุทธศาสนา หลายท่านหลายกลุ่ม ยัง มองเรื่องของศาสนา ผิด มุ่งเน้น ไปในทางที่ยัง ผิดมุ่งเน้นไปในเรื่องของ วัตถุมงคล ความ แคล้วคลาดปลอดภัย มองเรื่องวัตถุเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ใน สังคมส่วนใหญ่ของประเทศไทย ทั้งที่แก่นแท้ของพระพุทธศาสนา มีสิ่งดีๆมากมายให้ศึกษา แต่สังคมไทย กลับมองข้ามไป ทุกวันนี้ ชาติตะวันตก หรือต่างประเทศ ได้หัน กลับมามอง หลัก สำคัญของทางพุทธศาสนา และให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก อย่างที่เราเห็นในภาพ นี่คือแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา ซึ่งมุ่งเน้นในเรื่องของ จิตใจ มุ่งเน้น ถึงความสงบ หาทางออก แก้ไขปัญหา อย่างถูกวิธี โดยใช้ ศีล สมาธิ ปัญญา สังคมไทยทุกวันนี้ กลับไม่ได้มองแบบนี้ มองแต่เรื่องวัตถุ ที่ไหน มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มีเครื่องรางของขลัง มีพระเกจิดังๆ ส่วนใหญ่ที่นั่น ก็จะมีคนไทย มากมาย สังคมไทยเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ ในทางกลับกัน ต่างชาติ กลับมามองเห็น ว่าแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาแท้จริงคืออย่างไร เขาเริ่มให้ความสำคัญ เราคนไทย กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ ฝากติดตาม และ ข้อคิดดีๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ